โอนัดเพื่อนที่ Emquatier 11 โมง ออกจาก MRT บางยี่ขัน 10 โมง 2 นาทีไปถึงที่สถานีอโศก 10 โมง 40 แล้วก็ต่อ BTS มาถึงที่ Emquatier สถานีพร้อมพงษ์
The Helix Dining ไฮโซนะคะ
10 โมง 50 เราเดินมาที่ตึกเฮลิกซ์ชั้น 6 นะคะ ก็จะเป็นร้านชิ้นโบแดง
เพื่อนๆมากันแล้ว ครบหรือยังคะเนี่ย
ยังไม่ครบ
อ๋อ ยังไม่ครบ
แต่เสียงดังเกิน
นี่เอาขนมปั้น10ต้อยเอาบ๊วยมาแจกเพื่อน
ยังมาไม่ถึงไอ้ตุ้มก็ยังไม่มา
อันนี้กินได้เลยไหมเนี่ย
ตุ้มกำลังเดินทางอยู่ค่ะ อ๋อ ชุดทะเลรวมมิตร
ชุดทะเลรวมมิตรจะอยู่ที่ราคา790นะคะ
ฮะ
แล้วก็ชุดหมูจะอยู่ที่ราคา590 บาท
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็แล้วแต่สั่งนะ เวลาราคา
ใช่ค่ะ ชุดจะมีชุดผักให้แล้วนะคะ
ชุดค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอเค
แกง
เชี่ยวชาญ
มีหมูกระทะนะคะ มีน้ำจิ้มอยู่3อย่างนะคะ แบบเนี้ยมีปลาร้าแต่ว่าไม่มีกลิ่นปลาร้าเพราะว่าอร่อยดีนะ
อ่า
แล้วก็แบบเนี้ยก็คือซีฟู้ด
อ่า
นะ และอันนี้ก็คือเป็นมีเต้าหู้ยี้คือว่าอร่อยทั้ง3อย่างเลย แล้ววิธีกินน่ะ
ขอ
ก็จะต้อง ก็แล้วแต่ว่าตัวเองใส่กระเทียม
อ๋อ
ใส่พริก ใส่มะนาวนะ แล้วแต่ชอบใส่ในแต่ละอันนะ 3อันผสมกันอร่อยดีน้ำจิ้มเติมไม่อั้นแต่อันนี้มันเป็น
โอเค
à la carte
อ๋อราคาค่ะ
หมูขยำเกลือเอาไปย่างค่ะ
เปิดได้เลยลูก
แล้ว
เปิดได้เลยจะกินแล้วค่ะ
ได้ กินเลยกิน กินได้เลยค่ะ
น้องบอกจะเปิดให้ตั้งนานก็ไม่เอา
มาแล้ว
อุ้ยโอ้
นะ
เห็นพริกแล้วไม่กล้ากินเลยว่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เผ็ดตุ้มไม่เผ็ดจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เราสั่งแบบพริกเม็ดเดียว
มากันยังขาดอีก2คนนะคะ มีหมูกับพี่ตู่
กินนำก่อนกินนำ
แต่ว่า เราเริ่มทานกันไปก่อน เพราะว่าท้อนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลย ร้านชิ้นโบแดงอธิบายได้หมดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
แถวบ้านก็มีแถวชลบุรีมี อันเดี๋ยวตามไปกินชลบุรี
ตอนนี้มากันครบแล้วนะคะ พี่ตู่มาแล้ว
มันมีกระเทียม
หมูก็มาแล้ว
มีมะนาวมีผักแล้วก็มีพริกขี้หนู
ท้อนี่อธิบายเก่งมาก เป็นคนนำมา
แล้วก็ใส่ไปแล้วแต่ชอบ
ร้านเนี้ย
ส้มตำเส้นนะคะ และอันนี้ก็เป็นข้าวผัดเกลือ
กากหมูใช่ไหมใส่โรยกากหมู
นะ ฮะไก่หมูเออ นี่พรีเมียมนะเนี่ย
ไม่ได้
แต่เนื้อนุ่ม
ชอบส้มตำนะคะ แซ่บดีจัง
ตอนนี้ไม่เร็วๆอาหารเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย ปิ้งแล้ว พี่คะมีเตรียมหมวกมาเองเหรอคะโอ้โห
ดูนีสิคะยิ้มหวาน
สุดยอดสุดยอด <laughs>
สั่งของหวานแล้วค่ะ ท้อสั่งเหมือนบิงซูอะมาให้เราแต่ว่าเป็นแบบแตงโมอะซึ่งแตงโมอะกินไม่เป็น
ปิงซูแตงโมกันนะคะ จริงๆโอ้กินแตงโมไม่เป็น แต่ท้อบอกว่าข้างในอ่ะ มันมีหลายๆอย่าง
มีเงาะ
มีเงาะ
สับปะรด
สับปะรดหลายๆอย่าง เดี๋ยวจะกินข้างในค่ะ เดี๋ยวลองชิมดู มีไอติมด้วย
ปรากฏว่ากินไม่ทันเพื่อนค่ะ
เพราะเขามีช้อน น่าจะเอาชามแรกให้โอ อ่ะให้โอ เฮ้ยชามนี้ดีเว้ย
อุ้ยนี่ชามของเขา
แย่งกันกินสนุกดีจังเลย แค่แตงโมโอไม่ชอบเท่านั้นค่ะ
กินแตงโมไม่เป็น แตงโมเยอะ กินแตงโมไม่เป็น
สลัดกับไอ้
เฮ้ย ลม เอ้ยไม่ไอ้สีชมพูนี่คืออะไร
แย่งกันกินหมดแล้ว ก็มาดูตอนเริ่มต้นที่เขาเอามาเสิร์ฟนะคะ หลังจากที่กินหมูกระทะขึ้นห้างน้องใหม่จากบ้านไอเบอรี่ คือร้านชิ้นโบแดงแล้ว เราก็จะไปกินบิงซูกันต่ออีกที่ร้าน Pang Cha ค่ะ อยู่ชั้น 6 เหมือนกัน
Love me, really love me, let it happen, darling. I won't care. Shall I get you shooting star? Shall I bring it where you are? If you want me to, I will.